ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ นี่ลุงพลมากิน หมูหันนะครับ
หนาครับหนา
ขอบคุณค่ะอิ่มแล้วค่ะทานข้าวมาแล้ว
ครับเอาเลย
ขอบคุณมากนะเพื่อน วันนี้เข้าไปทักทายกับตาเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามเพื่อนบุญชูด้วยนะ
ค่ะขอบคุณ
เยอะอยู่เด้อ
เยอะอยู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอสักชิ้นเนี่ย
เอาเลยหยิบเลยแม่คนนี้มาแม่มาหยิบเลยนี่
สักชิ้นสักชิ้น
หยิบเดเอาไปเฮ้ยอีพวกได้ไป
มาจะกินเยอะแล้ว
เออ ไปให้แน่แล้วอัน แล้วใช้พลัมน่ะ
อีพวกกินได้อยู่แล้วว่ะ
กินเยอะเดี๋ยวมันอิ่มเยอะ
หมู หมูหัน
สั่งทอนมาต้องเอามาเอาน้ำมาคนนึง
ลูกมันยืมเงินมาต่อยไหม
มากินเงินหรอมา
นี่อยู่20 บาท
กันนะครับเยอะจังบาท
ยืมแน่ซีซื้อน้ำมันมา
ตีไปก่อนหา
มันก็มายืมเงินแม่เถาซื้อน้ำแม่เถาเท่านั้นแล้ว
ไปหายังกับติ๊ก ที่ผู้หลวงได้มาสองอันมัน
นางกระติกบอก
นั่งกับติ๊ก วันนี้มายิง มาแบนเป่ายิงกับแข่งกับลูกเขย
ใช่มันนอกเลยใช่ไหม
พี่ถ้ามันออกมาแล้วบอก
ยังมาบ่ถึงครับ
ไทยบ้านนอกออกรถมาก่อนพี่อีกนะคะ
ได้สำรอกกระเซินค่ะแล้วเพิ่นขี่วนไปวนมาอยู่นั่น
ให้ได้คลิปกันทุกคน
เจ้าของสามล้อจะแม่นเอาไปจอดให้ขี่ค่ะ
เป็นหยังเขาจะจอดให้ขี่แล้วมัน
มื้อเช้านี่
หนูน้ำมาเด้อ
จ้ามื้อเช้านี่ว่า
ลูกซ้อมโต
โอ้
แคบ
หักหัวใส่บ่
แคบหนัง
ม่วน
นี่ค่ะช่วย
เดี๋ยวทับคลิปก่อนจะบาทกัน
ม่วน
ของฝาก
ที่แต่สามดอก
ฝากพี่จิมมี่ไม่ลูกชายเพิ่น
อันของฝากเนี่ยของฝากอันนี้กี้เด้บ่แม่นของฝากอันนี้เด้
มันของคนบอก
ฟังอันดีๆเด้
ฝากให้ไม่ลูกชายเรา
นี่นะคะได้แล้วนะคะ ของนิกกี้ จักได้หยังแน่ แม่นหยังแน่เนาะนี่คือหยังนี่
ครับหมู
แค่หมูกินได้บ่ คน ก็กินได้บ่ คนก็กินได้นิกกี้ก็กินได้บ่
กล้องก่อนมันเป็นยังไง
ปิดจี
ปิดก่อนนะปิดเป็นไปนะ
แต่ว่าน้ำมันจะเป็นไว้
คือบ่ได้จากแนวข้าง
อัน ปลาดุกอันนี้ โอ้ยแซ่บเลยแล้วนิกกี้ จะไปคลุกข้าวให้นิกกี้กิน
ค่ะ นี่นะคะก็คือของฝากพี่จิมมี่นะคะ
หัดกินม้วนใส่เขา
เนาะ ให้พี่นี่แล้ว
เพื่อมันเรียนรอดอก
พี่นี่จะกินข้าวให้น้อง
ฮอดแต่นิกกี้ ฮันนี่แบบบอกขึ้นฮอด เดี๋ยวนี้จะว่าเอาอันนี้มาให้ฮันนี่เนี่ยเด้อ
มีเงิน40 บาทน้ำหนู เงินนั่งเงินเหลือ40 บาท
คนซื้อให้บ่
ซื้อน้ำกินไปซื้อน้ำกินให้เพิ่น จ้า นี่เราซื้อมา
เปรี้ยวเอาเปรี้ยว
ค่ะ
พี่จะหอมมากินข้าว
เจ้าเดี๋ยว
อาจารย์หอมมากินข้าวมา
ซื้อนั่นมาแล้ว
ก็เป็นพา
ไก่อะไรไก่อะไร
ตอนเย็นนะคะ
ข้าวให้มันกินมาตอน4 โมงอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะได้แล้ว
คุณยูกิอีกเดือนเจอกันค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ยูกินะคะ
เป็นข้าวเย็นนะคะ
กินข้าวข้าวเดียว
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนสิเฮ็ดอันนี้
มือเปื้อน
พี่เฟื่องสวัสดีค่ะ
มื้อเช้ามากินกับปลาใส
กินมันเปื้อนเฮ็ดยังไง
เอา ก็สิว่า
ปลาข้าวใส่เฮ็ดไม่กินทุกสิ่ง
เป็นเอฟเหรอ
โธ่
ให้มาลาบหนู ลาบหนูลาบหนู
เอาข่อยก็เกรงใจเจ้าเลยเนาะ
ลาบหนู
เรียกคือมีเอ็กินมือพออยู่ค่ะ
คุณมาคุณยูกิสวัสดีค่ะคุณมาสวัสดีค่ะคุณมานะ
ลาบเนื้อแล้วก็ว่าท่านพระ
เขาแรง
ช่างพงนะคะ
ครับผม อะไรครับ
บอก FC ก็มาต่อที่นี่ค่ะ เนี่ยนะคะคุณได้ทีซีสวัสดีค่ะ
ลาบหนูใหญ่
ลาบหนูใหญ่
คุณค่าซอยสวัสดีค่ะคุณเดซีสวัสดีค่ะคุณ
แต่มันเค็มตาชาญเนาะ มันเค็มไปหน่อยเนาะ
ไม่ อร่อย ปลาพอดีเลย
แม่ก็ลาบเหรอ
ลาบ ก็อยู่กันอ้อมแอมก็มีย่าหนิง
คุณยูกิสวัสดีค่ะคุณสุศรี
บุญ ทิน ก้อยตาชาญ
กำลังใจพี่ยูกิ
ฮันนี่ฮันนี่ไม่กิน แล้วก็มี แม่ละแม่ละมาทีหลัง
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณ
ลาบอะไรนะแม่
สวัสดีค่ะคุณยูกินะคะ
อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
คนกินได้บ่
จากเดียว ใครจะไปรู้อ่ะ ก็ถามคนซื้อว่ะดิ
เจ้าบ่ลองแกะกินมึง
เปิดแล้วก็ลืมเปิด
ยังนิกกี้กินวะงั้นเถอะ
ทั้งวันทั้งคืนเลยบอก
ใช่จ้ะ
ส่งเป็นแต่แซ่บดีวะ
โย ยังไง FC แย่งนิกกี้กินเลยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฮันนี่
ลองเบิ่งก่อน
ฮันนี่ลองก่อนบ่
อืม
พี่ต่อว่าให้ฮันนี่ลองก่อน
หามันแซ่บ
โอ้ยมีหมูหันก็ไม่เท่ากับอาหารนิกกี้เนาะบัดนี้
อะไรไปแย่งมากันอาหารที่
เออ พี่ต่อว่า ลองชิมดูซิอาหารนิกกี้มันจะอร่อยไหมหมูเป็นโตกันยังบ่ซ้ำอาหารนิกกี้
พี่แต่ละคนเด้อชวนกิน
ค้างไว้แล้วนี่
หมูหันก็ไม่กิน
มันเป็นอันนี้เลยนี่มันเป็นอะไรนะเป็นแคบหมู
เป็นแคบหมูแคบหมูแบบไม่ไหม้มันไม่ไหวน้ำมัน
อืม
เจ้าก็ชวนผมกินอีก
บ่แซ่บ
ข่อยก็ยังปวดหัวอยู่นะน้ำมันความดันขึ้นอีกนะ
อย่าหาที่สู้เด้อไม่ได้
แน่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 
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่เอาลูก อย่างนี้
แน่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 
นายายนะ
โอกยามัน
เปลี่ยนกระดูกแล้ว
มันห่วงกระดูก
เปิดไฟบอก แล้วให้เปิดไว้บอก
แล้วเปิดอยู่แล้วเปิดไว้ตลอด
ค่ะคุณจิรยุทธ์นะคะ สวัสดีนะคะ
โอ้ สวัสดีที่ต้อง
คุณ อาหาร
จานด้วย
สุขภาพมากนะคะน้องเฟิร์นขอบพระคุณค่ะพี่ยุกิ
นี่อาจารย์กินข้าวอยู่นะครับ
อิ่มแล้ว
อย่าเฝ้าอิ่มตาอย่าเฝ้าอิ่ม
กินแล้ว
กินหลายๆหมูนะ
ได้
เว้ย
ถึงจะได้อ้วน
มีแต่ชิ้นใหญ่ๆแท้
ถ้าตาอ้วนเมื่อไหร่ตาหล่อขึ้นนะ น้ำหนักตาขึ้นไปแล้ว2 กิโล3 กิโล
หน้าตาตาดูดี
เต็ม
ใช้กล้องให้ตาหน่อยไอ้ก้าวบังตาหมดแล้ว
ไอ้ก้าวขยับไปทางขวามือ
ยับไปทางขวามือกับบังลุงบัดนี้
ผมไม่ต้องมาเอามานี่ก็ได้เอามานี่ก็ได้ตาเอามานี่เอากล้องตามานี่ก็ได้ตาอ่านก็ได้ ตาอ่านคอมเมนต์ตาก็ได้
เดี๋ยวไปเอาข้าวให้นิกกี้ก่อน
ถ้าหากตาอ้วนขึ้นมานะ ตาหลงรัก FC แน่นอน
โอ้ปากหวานนะประเด็น
ไม่ต้อง
กับลูกเขยน่ะนั่นน่ะตา
ไม่ต้องให้ FC หลงรักตาดอกตาหลงรัก FC
เพราะว่าถ้าตาอ้วนกว่านี้ตาจะมีเสน่ห์มากกว่านี้ใช่ไหม
ตาต้องพูดเหมือนพ่อมาต่อยที่จ้าเหมือนลุงพูดเมื่อเช้าน่ะ
ใช่ไหม
นั่นกับ
ตาอ้วนตาอ้วน
เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ
บ่เก่งใจลูก
ตาหล่อขึ้นมา
เอา
ตาต้องหลง
มานินนินนินมาทางนี้
ไม่ต้องคอย FC หลงรักตาหรอก
เอา
ว้าวอ่ะ
ตาหลงรัก FC ก็พอ
ว้าว
ขออนุญาตลง
จ้าเนี่ย
ก็ครบชั่วโมงแล้วนะคะนี่ก็เดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะคะเนาะก็จะดื่มน้ำ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ